หากรายได้เราไม่ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษี แบบนี้เราไม่ยื่นก็ได้ เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องไหมคะ หรือมีแบบไหนที่เราไม่ต้องยื่น
ถ้าหากว่าเรามีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ต้องจ่ายภาษีไม่ต้องยื่นภาษีก็ได้ใช่ไหมอันนี้ผิดนะอันนี้ไม่ถูกต้องจริงๆแล้วสิ่งที่ควรทำก็คือว่ายื่นภาษีก็ยื่นไปแต่เพียงแต่ว่าอย่าลืมว่าการที่คุณเนี่ยครับไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายภาษีแต่บางทีคุณอาจจะขอคืนภาษีก็ได้นะมันเป็นการรักษาสิทธิประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับทำให้มันถูกต้องเนี่ยผมว่าสบายใจที่สุดส่วนรายได้ที่ไม่ต้องเสียภาษีเลยที่แบบไม่ต้องยื่นภาษีก็ได้เนี่ยครับจริงๆมันมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณถูกหวยคุณไม่ต้องยื่นภาษีก็ได้ครับเพราะมันยกเว้นภาษีอยู่แล้วหรือถ้าหากว่าคุณไปขายที่ดินได้ขายอสังหาริมทรัพย์ขายคอนโดได้อันนี้มันหักภาษีหน้าที่จ่ายที่สำนักงานที่ดินอยู่แล้วคุณไม่ต้องยื่นภาษีก็ได้หรือถ้าหากว่าคุณเนี่ยครับได้พวกรายได้ที่เป็นดอกเบี้ยที่โดนหักภาษีหน้าที่จ่ายหรือว่าเงินปันผลนะครับที่ถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายจะปล่อยให้มันถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายแล้วไม่ต้องมายื่นภาษีเลยก็ได้เช่นเดียวกันแต่สำหรับคำแนะนำของผมก็คือถ้าหากว่ารายได้ใดก็ตามที่โดนหักภาษีหน้าที่จ่ายแล้วสามารถเลือกได้ว่าจะรวมหรือไม่รวมคำนวณภาษีผมเชียร์ให้ลองมารวมดูก่อนถ้ารวมแล้วเสียภาษีแพงกว่าเดิมเอาออกดีกว่าทำได้เหมือนกัน